สวัสดีครับแซมจาก CUTBOY นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาแชร์เทคนิคที่ผมถนัดในการเลาะเนื้อไก่ทั้งตัวเนี่ยออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเทคนิคอันไหนที่เพื่อนๆคิดว่ามันน่าใช้คิดว่าตัวเองประยุกต์เอาไปใช้ได้ก็ลองเอาไปใช้กันดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มเลยครับ โอเค วันนี้เราก็มาเลาะเนื้อกันนะครับ เราจะใช้มีด Honesuki ครับ หรือ Honesuke นะครับ boning knife ของญี่ปุ่นนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะใช้มีดอันเนี้ยเล่มเดียวในการเลาะเนื้อออกจากตัวโครงไก่นะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะเอาสะโพกไก่ ออกก่อน แน่นอนไก่มีสองขา มีสะโพกสองอันใช่ไหมครับ สะโพกเนี่ย เราเอามีดเปิดอย่างนี้ครับ จับตั้ง หั่น ตัดตรงหนังนะ แล้วเดี๋ยว เห็นไหมฮะ เขาออกเขาเอง จับอย่างนี้ ได้ยินเสียงไหมครับ ไม่ใช่กระดูกหักนะครับ แต่ข้อของเขาหลุดครับ เราจะไม่ตัดผ่านกระดูกเลยนะ เราตัดผ่านข้ออย่างเดียวนะครับ นี่ครับ part แรก ข้างหนึ่งออกไปแล้ว ข้างที่สองครับ เหมือนกัน เฉือนเปิดหนังนะครับ ค่อยๆไล่ ไก่เขาก็มีเป็น structure ของเขาอะนะครับ เราไม่ต้องไปตัดผ่านกระดูกเลย ถ้าเกิดเราแม่นเรื่อง structure ของไก่แล้วเนี่ย ทำงานง่ายมากนะครับ เห็นไหมครับ มาข้างหลัง คอออกมาแล้วนะครับ ตัดผ่านข้อ ครับ โอเค เป็นไงครับ กระดูก ขาสองฝั่งออกมาแล้วนะครับ สะโพกออกไปแล้ว เหลืออะไร อกสอง ปีกบนสองนะครับ ของโปรดเด็กๆ เจ้าปีกบนเนี่ยนะครับ ปีกบน เขาก็มีข้อของเขาอีกแล้วนะครับ นี่คือข้อของเขาเห็นไหมฮะ ไม่ต้องตัดผ่านกระดูกนะ ตัดข้อนี่ เห็นไหมครับ ปีกบน อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกัน จำไว้เสมอไก่มีสองฝั่งนะครับ ทำเหมือนกันเลย ใช้ส่วนปลายของมีดแซะ ออกมาอีกฝั่งแล้ว เห็นไหมครับ ต่อไป อกนะครับ มันทริกกี้นิดหน่อย ตรงอกเนี่ย มันจะมีกระดูกที่เป็นโครงอยู่ wishbone นะครับ ตรงเนี้ย บางทีเราดูไม่ค่อยออกหรอกนะครับ แต่ถ้าเกิดเอามือลูดเนี่ย จะเจอทันทีเลย สองฝั่งขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ เวลาจะโดนบาดก็โดนตรงนี้บาดนี่แหละ ปลายมีดเปิดก่อนเลยครับ ดันลงมา วิชโบนเดี๋ยวเขาสุดของเขาเองเห็นไหมฮะ ข้อ อีกข้างหนึ่งครับ เสร็จแล้วนิ้วครับ ลูดเลย เช็คดูหมดยัง มีเหลือนิดหน่อยนะครับ มีดเลาะออกให้หมด นะครับ อ้าว วิชโบนออกไปแล้วนะครับ ตคราวนี้ตรงนี้มันโล่งแล้ว อกไก่มีเส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหมครับ หนึ่งเส้นเลย เอาให้ถึงโครงเลยนะครับ นี่ครับ อกไก่ มีสันในใช่ไหมครับ เลาะเลย เอาอกไก่มาก่อน สันใน อกอีกข้าง สันใน เหมือนเดิม สันใน โอเค นะครับ นี่ก็คือวิธีง่ายๆนะครับ ส่วนยากิโทริเขาก็มีตรงนี้ฮะ ของโปรดใครบางคนใช่ไหมฮะ กระดูกอ่อน อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับก็ง่ายๆนะครับ อ้าว ต่อไป นะครับ คราวนี้เรามาดูปีกบน ตรงนี้ไม่ค่อยอยากทานเลยใช่ไหมครับ หักมัน ให้เห็นตรงนี้นี่คือข้อ เห็นไหมครับ เราไม่ได้ตัดผ่านกระดูกเลย เราตัดผ่านข้อเนาะ อันนี้จะแยกก็ได้เนี่ย ตรงนี้เลย เห็นไหมครับ หักมานี่ไง ข้อเขา นะครับ ปีกไก่บน แยกมาได้สาม part นะครับ อีกอันนึง นี่นะครับ ปีกบนแยกได้เป็นสาม part นะครับ นี่คือ drumstick คือน่องเล็กน่องบนนะครับ ปีกกลางนะครับ แล้วก็เป็นปลายปีกนะครับ แล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบอันนี้นะ อ่ะ ต่อไปสะโพก นี่คือน่องใช่ไหมฮะ สำหรับเด็กๆ อันนี้คือสะโพกนะครับ อ่ะ เรามาดูน่องกันครับ นี่นะ จับดู ไล่กระดูกมา อ้าว มีร่องตรงนี้นี่ใช่ไหมครับ ต่อเลยนะครับ เห็นไหม ไม่ต้องตัดผ่านกระดูกเลย นี่ก็คือเป็นข้อต่อของเขานะครับ คราวนี้ทำยังไงต่อ สะโพกมีกระดูกตรงเนี้ยชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้สิได้เวลาทำงานแล้วใช่ไหมครับ ตัดตรงนี้ครับ ตัดข้างกระดูกนะ ใช่ไหมครับ เห็นไหม สองฝั่งนี่เลย กระดูกโผล่มาแล้วทำไงครับ นี่ครับ สอดไปใต้กระดูกอีกฝั่งหนึ่ง มาอีกฝั่งหนึ่ง กระดูกออกมาแล้วและนี่ก็คือสะโพกนะครับ กระดูก โอเคนะ ต่อไป เจ้าน่องใช่ไหมครับ คือบางที่เนี่ยนะครับเขาก็จะทำทั้งน่องนี่แหละแต่ว่า อันนี้จะเลาะน่องให้ดูนะครับ มันมีเอ็นนะจะเก็บเอ็นไว้ด้วยมัน อร่อยดีนะครับ คราวนี้เพื่อนๆสังเกตไหมเวลาเพื่อนๆทานน่องมันจะมีกระดูกเส้นเล็กๆใช่ไหมครับ ที่แหลมๆอ่ะมันอยู่ตรงนี้นะ เอามันออกไปด้วยนะนะครับ นี่ จำได้ไหมในไก่ทอด เจ้าเพื่อนรัก นี่นะครับเอาออกไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือน่อง นะครับ นี่ข้อต่ออยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ น่องจะเสิร์ฟอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่า จะเลาะแบบทำให้ดูก็ได้นะครับเดี๋ยวเลาะให้ดูใหม่ โอเค นี่นะครับ น่องนะก็เริ่มเปิดแผลก่อนหนึ่งเส้น พอถึงกระดูกอยู่งี้ใช่ไหมครับ ตัดข้างกระดูกลงเลย เราจะใช้หลังมีดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ขูดเลย แล้วก็เลาะ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือการเลาะ เนื้อไก่ออกจากโครงนะครับแล้วเอากระดูกออกนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ทำซะนานเหงื่อแตกเลย นะครับ เอาลองดูกันนะเพื่อนๆ เอากระดูกออกได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทานง่ายเท่านั้นบ้านไหนมีเด็กๆด้วยเนี่ยนะครับ เอาลองดู พวกนี้โครงต่างๆ อย่าทิ้งนะ เอาไปต้มเป็นน้ำซุป ต้มเสร็จปุ๊บแช่แข็งเก็บไว้ เอาไปทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยนะครับ ก็เรียบร้อย หวังว่าจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ แชร์ให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้บ้างนะครับ โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว เหนื่อยแล้ว สวัสดีครับ